สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรีวิวจาก PDAMobiz.com นะครับ วันนี้ผมได้ Android Phone ตัวล่าสุดจากทางค่าย vivo มาทำการ Unboxing นะครับ ก็คือตัว Vivo X5 นะครับ หรือเรียกแบบบ้านๆแล้วกันนะฮะ Vivo X5 ตัวนี้นะครับ วางจำหน่ายไปเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยววันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับ มาทำการแกะกล่องสำรวจตัวเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ก่อนที่จะทำการแกะกล่องนะครับ มาดูในส่วนของแพคเกจจิ้งก่อนนะฮะตัว Vivo X5 นะครับ ในส่วนของแพ็กเกจนี่ก็ต้องบอกว่าแทบไม่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆของทางค่าย vivo นะครับ ก็จะมาในโทนนี้นะครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมสีขาวนะฮะโทนของเขาก็คือจะเป็นในลักษณะของอดูแล้วสะอาดตานะครับ ในส่วนของด้านหลังนะฮะตัวนี้จะมีการพิมพ์บอก specification เบื้องต้นไว้นะครับ แล้วก็ข้อดีก็คือจะมีการบอกนะครับ ตัว Vivo X5 นะครับ รองรับคลื่นความถี่ไหนบ้างนะฮะก็จะมี สองจี สามจี นี่คือแน่นอนครับ รองรับทุกคลื่นความถี่ในบ้านเรานะครับ ทั้ง แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย สองพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัว Vivo X5 นะครับ รองรับ สี่จี ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือรองรับ สี่จี แอล ที อี ในคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย สองพันหนึ่ง สองพันหก นะครับ ใช้งานในบ้านเราได้อย่างแน่นอนนะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรครับ เดี๋ยวมาทำการแกะกล่องกันเลยเปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับตัว Vivo X5 นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาสำรวจในภายหลังนะครับ มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องก่อนนะครับ ว่าให้อะไรมาบ้างนะฮะ ตัวนี้จะมีถาดรองนะครับ อยู่อีกชั้นหนึ่งนะฮะ เมื่อดึงออกมาก็จะเจอกับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีตัว wall charge นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ให้ output มา หนึ่งจุดสอง แอมป์นะฮะ แล้วก็เป็นแบบขาแบนนะครับ ใช้งานได้สะดวกนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหากับพวกตัวปลั๊กเสียบเท่าไหร่นะครับ รูปร่างหน้าตานี่คล้ายๆกับทางของค่าย Apple เลยนะฮะ ถ้าพับได้นี่คือเหมือนเลยนะฮะ สายไมโคร ยู เอส บี นะครับสำหรับซิงค์แล้วก็ชาร์จไฟนะเข้าชุดกันนะครับ เป็นสีขาว ชุดหูฟัง Small Talk นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ In-Ear นะครับ ในรุ่น เอ็กซ์ อี หกร้อย ไอ นะฮะในส่วนของซุ้มเสียงนะครับ ต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะฮะ ไม่ใช่แบบคือแบบแถมมาผ่านๆนะฮะ แต่ว่าคุณภาพของตัวเนื้องานรวมถึงในเรื่องของเสียงก็ต้องบอกว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะฮะ อีกหนึ่งกล่องนะครับ สุดท้ายแล้วตรงนี้นะฮะก็จะเป็น ก็จะมีตัวเข็มจิ้มถาดซิมนะครับ แล้วก็ คู่มือการใช้งานนะครับ จะอยู่ ในนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น hard case นะครับ เป็น hard case แบบใสนะฮะก็แถมมาให้พร้อมใช้งานเลยนะครับ เป็นข้อดีของแบรนด์นี้นะครับ ก็คือตัว ตัวเครื่องนะครับ ติดฟิล์มมาแล้วจากโรงงานนะครับ แล้วก็มีเคสแถมมาให้นะครับ พูดง่ายๆว่าใส่ซิมไปแล้วใช้งานได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องไปดิ้นรนนะฮะหาติดฟิล์มหรือว่าหาซื้อเคสนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าหลายๆแบรนด์ในปัจจุบัน ก็มีมีนะฮะที่ทำในในลักษณะนี้นะครับคือติดฟิล์มมาให้เลย แล้วก็มีเคสแถมมาให้ในชุดวางจำหน่ายนะครับ ก็ไม่ถือว่าเป็นข้อข้อดีหรือว่าเป็นจุดเด่นของเขานะฮะต้องบอกว่า เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะฮะสำหรับปัจจุบัน โอเคครับ มาดูกันไปแล้วในส่วนของอุปกรณ์ภายในกล่อง เดี๋ยวมาดูกันต่อที่ตัวเครื่องนะครับ vivo X ห้า นะฮะ เดี๋ยวผมขอ อบอกเล่าในส่วนของ specification เบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ ตัว vivo X ห้า นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู นะฮะ เป็น ซี พี ยู Octa Core นะครับ ซี พี ยู ซี พี ยู แปด แกนนะครับ Snapdragon หกหนึ่งห้า ความเร็ว หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ตัวนี้เป็น หกสิบสี่ บิตนะฮะ ให้แรมมาสองกิกสำหรับรอมหรือว่าพื้นที่นะครับ ติดตั้งพื้นที่หน่วยความจำภายในนะครับของตัวเครื่องนะครับ ให้มาที่ สิบหก กิกะไบต์นะครับ รองรับ การเพิ่มเติมหน่วยความจำภายนอกนะครับ เป็น Micro เอส ดี card นะครับ รองรับความจุสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ตัว จี พี ยู นะครับ หรือว่าหน่วยประมวลผลกราฟิกนะครับ เป็น Adreno สี่ศูนย์ห้า นะครับ ขนาดหน้าจอ ห้า นิ้วนะฮะความละเอียดเป็น เอช ดี นะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซลนะครับ ตัวนี้ใช้ Panel ไอ พี เอส นะฮะ ในเรื่องของมุมมองแล้วก็ความสว่างก็ถือว่า ได้มาตรฐานของทางค่าย vivo นะครับ ตัวนี้ สำหรับกล้องนะครับ กล้องหน้าให้ความละเอียดมา ห้า ล้านพิกเซลนะครับ มีค่า f อยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ค่า f อยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะก็อาจจะช่วยนะครับในเรื่องของการถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีขึ้นนะฮะ แล้วก็ที่เป็นจุดเด่นของเขาอีกอย่างนะครับ ก็คือของค่าย vivo เนี่ยก็คือเขาจะเด่นในเรื่องของระบบเสียงนะฮะตัวนี้มาพร้อมกับระบบเสียง Hi-Fi นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับตัว ในในในตัวของฮาร์ดแวร์นะฮะก็จะมีพวก sound chip นะฮะตัวนี้คือใช้ชิปเสียงนะครับจาก Cirrus Logic นะครับในรุ่น ซี เอส สี่สามเก้าแปด นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือยังมีแอมด้วยนะฮะตัวนี้ก็คือช่วยเพิ่มกำลังขับนะครับ ใช้แอมจาก Maxim นะครับในรุ่น Max เก้าเจ็ดสองสองศูนย์ นะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับให้แบตเตอรี่มาที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะฮะอาจจะไม่เยอะอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวในเรื่องของการใช้งานนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวก็มาทดสอบกันอีกทีแล้วกันนะฮะแต่ว่าตัวแบตเตอรี่นะครับไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าตัว vivo X ห้า นะครับเป็น Unibody นะครับไม่สามารถถอดฝาหลังนะฮะเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เองนะครับ ในเรื่องการเชื่อมต่อนะก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับ ตัวนี้คือรองรับ สามจี ทุกคลื่นความถี่ในบ้านเรานะครับ รวมไปถึง สี่จี แอล ที อี ด้วยนะครับ ที่จะขาดไปนะฮะก็จะมีเพียงแค่ เอ็น เอฟ ซี นะครับ ไม่มี เอ็น เอฟ ซี มาให้นะฮะ โอเคครับผม ในส่วนของดีไซน์นะครับ มาพูดเป็นส่วนๆไปก่อนนะฮะ ในเรื่องของดีไซน์นะครับ ดูบนผ่านนี้ก็คือจะเหมือนกับในรุ่น เอ็กซ์ สาม เอส นะฮะ ถ้าดู นะฮะผ่านๆเลยนี่คือจะคล้ายๆกันนะฮะ แต่ก็มีความแตกต่างกันนะครับ ในเรื่องของวัสดุนะครับ ตัวนี้ ตัวขอบข้างนะครับ จะเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะฮะ ก็จะเหมือนกับตัว vivo X Shot นะฮะ ขอบข้างก็จะเป็นนะฮะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวเฟรมนะฮะ เพิ่มความแข็งแรงทนทานนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของฝาหลังด้วยเช่นกันนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะฮะ จับดูสัมผัสดูแล้วก็ให้ความพรีเมียมนะครับ เดี๋ยวมาสำรวจกันนะครับ อีกนิดนึง เริ่มจากด้านบนนะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะเป็น นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ช่องลำโพงสนทนานะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้านะครับ ความละเอียด ห้าล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่อยู่ของไฟแจ้งเตือนนะครับ เวลาที่ เราเสียบสายชาร์จนะครับ หรือว่าสายที่ไม่ได้รับข้อความที่ไม่ได้รับนะฮะ ก็จะแจ้งเตือนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี notification นะฮะ แล้วก็จะมีลำโพง vivo อ่าขออภัยครับ ก็จะเป็นโลโก้ของ vivo นะฮะ ถัดลงมาก็คือเป็นหน้าจอนะครับ ขนาด ห้า นิ้วนะครับ ความละเอียด เอช ดี นะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซลนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกครับ เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ในเรื่องของมุมมองนะครับ ความสว่างสดใสก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับแบรนด์ของ vivo นี่ที่ผมได้สัมผัสมานะฮะ ตัวจอหน้าจอของเขานี่ จูนแล้วก็ปรับแต่งมาได้ค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็น สาม ปุ่มมาตรฐานของ Android นะฮะ ก็จะมีปุ่มเมนู ปุ่ม Home ปุ่ม Back นะครับ น่าเสียดายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าไม่มีไฟ backlight นะครับ ใช้งานในที่มืดก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ แต่ถ้าใช้งานคุ้นเคยแล้วก็คงไม่มีปัญหานะฮะ ดูกันต่อที่ด้าน ขวามือของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงนะฮะ ตรงนี้ตัววัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียมนะฮะ แล้วก็ปุ่ม power เปิดปิดเครื่องจะอยู่ถัดลงมานะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมี พอร์ตนะฮะ micro ยู เอส บี นะครับ sync แล้วก็ชาร์จไฟนะครับ แล้วก็จะเป็นไมค์นะครับ เป็นไมค์สนทนานะฮะ ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้จะเป็น ช่องนะฮะ เป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ เป็นถาดซิมนั่นเอง เดี๋ยวผมลอง ถอดออกมาให้ดูนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นถาดยาวนะครับ สำหรับ Vivo X ห้า นะครับ คือสามารถใช้งานนะครับรองรับการใช้งานสองซิมการ์ดนะครับ แต่มันมีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเราจะใช้งานสองซิมการ์ดนะครับ จะไม่สามารถ จะไม่สามารถใช้งานหน่วยความจำภายนอกได้นะครับ คือต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ซิมหนึ่งนะครับ รองรับไมโครซิม เดี๋ยวผมลองอวางให้ดูนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันใช้งานร่วมกันนะครับ ระหว่างตัว Nano SIM กับตัว Micro เอส ดี card นะครับ ถ้าจะใช้งาน Micro เอส ดี card นะฮะ ก็ใส่ลงไปเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะใช้เป็นซิมที่สองนะครับ ก็ต้องอเป็น Nano SIM นะครับ ก็วางลงไปนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ตรงนี้นะครับก็จะเหมือนกับแบรนด์ Vigo นะครับ ตัว Vigo Highway Sign ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ก็คือจะเหมือนกันเลยนะฮะ คือไม่สามารถที่จะ ใช้ทั้งสามอย่างพร้อมกันนะครับ คือต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ ถ้าจะใช้สองซิมคือ ใช้ Micro เอส ดี card ไม่ได้นะฮะ ถ้าจะใช้หน่วยความจำภายนอกก็คือต้องใช้งานซิมเดียวนะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกันอีกนิดนึง สำหรับด้านบนนะฮะก็จะมี ช่องเสียบหูฟังนะครับ ขนาดมาตรฐาน สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จะมีไมค์นะฮะเป็นไมค์ตัวที่สองนะครับในการตัดเสียงรบกวนนะครับ รวมถึงเป็นไมค์ที่ใช้ในการบันทึกเสียงด้วยนะฮะต่อกันที่ด้านหลังนะครับ Vivo X ห้า นะครับ ให้กล้องหลังมา ตัวนี้ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ใช้ เซ็นเซอร์จากทางค่าย Sony นะฮะ มี แอล อี ดี แฟลชมาให้หนึ่งดวงนะครับ ในเรื่องของกล้องนี้ต้องบอกอบอกตรงๆเลยว่า ถึงแม้จะไม่ได้ชูจุดเด่นในเรื่องกล้องเท่ากับตัว X-Shot แต่ว่าตัวฮาร์ดแวร์ก็ดีนะครับ รวมไปถึงซอฟต์แวร์ของค่าย vivo ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวยังไงตรงนี้ก็ คงได้ทดสอบในภายหลังแล้วกันนะฮะ ตัวฝาหลังอย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีโลโก้มีโลโก้ vivo สวยงามอยู่นะฮะ แต่ว่า ในส่วนของขอบนะฮะ ด้านบนด้านล่างตัวนี้จะเป็น พลาสติกนะครับ โพลีคาร์บอเนตนะฮะ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของ การออกแบบที่เพื่อเพื่อป้องกันนะฮะ ในเรื่องของภาครับสัญญาณนะครับ ถ้าเป็นวัสดุอลูมิเนียมเป็นเป็นเป็นโลหะทั้งหมดนี้ก็อาจจะมีปัญหานะครับ ตัวนี้ก็เลยนะฮะ ด้านบนด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็น โพลีคาร์บอเนตแทนนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีลำโพงหลักนะฮะลำโพงมีเดียของตัวเครื่องนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ภาพรวมๆของเขานะครับของ Vivo X ห้า ก็จะประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของความบางนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับความบางอยู่ที่ หกจุดสาม นะฮะ หกจุดสาม มิลลิมิลลิเมตรเท่านั้นเองนะฮะ ถือว่า กำลังดีนะครับ ไม่บางจัดแล้วก็ไม่หนานะฮะ โดยส่วนตัวที่ผมค่อนข้างที่จะ ชอบนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกครับคือไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะฮะน้ำหนักก็ไม่ถือว่าหนักมากนะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดกรัมเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูสักนิดนึงนะฮะ จริงๆแล้วคลิปนี้ก็คงยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ ก็เป็นการ unbox นะฮะสำรวจตัวเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องเหมือนที่ผ่านมานะครับ vivo X5 นะครับมีข้อดีคือมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการนะครับ Android สี่จุดสี่จุดสี่ นะครับเป็น KitKat มาตั้งแต่โรงงานเลยนะฮะ แล้วก็ครอบทับด้วย User Interface นะครับเป็น Funtouch โอ เอส นะครับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะฮะก็จะได้เปรียบ รุ่นพี่นะครับอย่าง X-Shot ของผมนี่ก็คือยังเป็น Android สี่จุดสาม อยู่เลยนะฮะแต่ว่าตัว X5 นี่คือมาพร้อมกับ KitKat เลยนะฮะ ไม่ต้องรอลุ้นนะครับ ในส่วนของการใช้งานต่างๆนะฮะ พวกฟีเจอร์ลูกเล่นนะครับ เดี๋ยวคงได้ไป คุยกันต่อในคลิปถัดไปนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่อยากให้ตัวคลิปมันยาวมากจนเกินไปวันนี้ก็คงเป็นการ unbox นะครับ unboxing ตัว vivo X5 นะครับสำรวจตัวเครื่องในภาพรวมของเขาแล้วก็อุปกรณ์เสริมนะครับจุดเด่นนะครับคงขอสรุปเลยแล้วกันจุดเด่นจุดเด่นของ vivo X5 นะครับอยู่ที่ ดีไซน์นะครับแล้วก็วัสดุที่ใช้นะครับรวมๆของเขานี่ถือว่า น่าจะ ตอบโจทย์ได้นะครับในเรื่องของ entertainment นะฮะวัสดุดีดีไซน์ดีไซน์ดีนะครับ specification ก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่นะครับใช้งานได้สบายๆนะฮะในยุคนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงก็คงได้ติดตามกันต่อนะครับในส่วนของซอฟต์แวร์รีวิวนะครับก็คงจะเป็นคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับในการ unboxing vivo X5 ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ